ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ เจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผมชวนัยอัครพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ สามสิบสี่ ของเราแล้วนะครับ และเรื่องที่เราจะต้องฝอยกันให้ได้เลยก็คือราคาทองคำหรือ Gold Spot เมื่อคืนนี้นะครับ ที่ขึ้นไปเกือบถึงเป้า หนึ่งเก้าหกศูนย์ ที่เราพูดกันมาตลอดหลังจากปีใหม่นะครับ ว่ามันเป็นแนวสำคัญอ่าคือถ้าใครตามบทวิเคราะห์ช่วงเย็นอยู่เราจะย้ำไว้เสมอเลยว่าแนวเนี้ยเมื่อมันไปถึงแล้วอาจจะโดน take profit ลงมาได้อ่าและเมื่อคืนนี้หรือถ้าเอาตามเวลาเป๊ะๆก็คือ ห้าโมงเย็นนะครับ ราคามันขึ้นไปทำ high ที่ หนึ่งเก้าห้าเก้า หลังจากนั้นก็ขายรัวๆเลยครับ ลงมาจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ตอนประมาณเที่ยงคืน ซึ่งในภาพวันถ้าใครเปิดกราฟวันอยู่เนี่ยจะเห็นว่ามันยังเป็นรูปแบบแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะเออคือมี higher high lower low แต่ณตอนนี้เนี่ยมันจะดีดขึ้นไปได้แค่ไหนเราก็ต้องมาตามกันนะครับ เพราะตอนนี้ราคาตอนเช้าเนี่ยก็เปิดดีดกลับขึ้นมาที่ หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ละ ด้านประเด็นข่าวที่เขาฝอยกันมากที่สุดในตอนนี้ก็คงเป็นเหตุประท้วงที่ทำเนียบรัฐสภาในสหรัฐนะครับ ที่มีผู้ชุมนุมเนี่ยบุกเข้าไปทำให้การเข้ารับตำแหน่งของคุณโจไบเดนอย่างเป็นทางการเนี่ยก็มีเหตุตะกุกตะกักนิดหน่อย แต่ถึงยังไงฮะท้ายที่สุดเขาก็ต้องได้เป็นประธานาธิบดี และที่สำคัญเลยผลการเลือกตั้งสวเนี่ยออกมาแล้วว่าเดโมแครตได้สองที่นั่งสุดท้ายไปทำให้ตอนนี้เนี่ยในสภาสูงอ่ะมีทั้งฝั่งริพับลิกันห้าสิบที่นั่งแล้วก็มีฝั่งเดโมแครตห้าสิบที่นั่งฉะนั้นต่อจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าคุณนายโจไบเดนอยากจะอนุมัตินโยบายอะไรมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแผนการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มว่าจะออกมาอีกนะซึ่งก็จะทำให้ดอลลาร์อ่อนลงไปกว่านี้และเมื่อดอลลาร์อ่อนลงไปกว่านี้แน่นอนครับราคาทองคำโลกก็จะพุ่งขึ้นอย่างแน่นอน หรืออาจจะไม่แน่นอนแต่ก็มีแนวโน้มมากเลยทีเดียวแต่สำหรับทองคำในประเทศไทยนะครับอาจจะขึ้นไม่เท่าเพราะดอลลาร์มันอ่อนลงอ่าฉะนั้นบาทเราก็แข็งตามไปด้วยทางด้านออโรราเราเช้านี้นะครับเราประเมินแนวต้านไว้ที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ครับและแนวรับอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ถึง หนึ่งเก้าศูนย์ห้า Stop Loss เมื่อหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้าสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้ารับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ